ช่วง SME Smosor สนับสนุนโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
คุณผู้ชมคะพอพูดถึงตู้จดหมาย แต่ก่อนเราก็จะนึกถึงหน้าตาเหลี่ยมๆสีพื้นๆนะคะ แต่มาวันนี้ตู้จดหมายไม่ได้มีแค่รูปชมธรรมดาธรรมดาเช่นในอดีตอีกต่อไปแล้ว เพราะมีทั้งแบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้ค่ะ และอีกหลายๆแบบด้วยไอเดียของคนคนนี้
ความคิดครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับเราต้องการความแตกต่างนะครับคือเราจะเห็นตู้สี่เหลี่ยมในท้องตลาดเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมเราก็คิดว่าทำยังไงให้มันมีวงกลมมี curve มีสัดส่วนของความแปลก จุดเด่นแล้วก็เสน่ห์เนี่ยนะครับก็คือว่าเรื่องของดีไซน์นะครับรูปแบบของการที่เราดีไซน์รูปแบบตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะมีส่วน curve มีความโค้ง มีความมนนะครับแล้วก็สีสันที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นสี two-tone นะครับคือ2สี2สีเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือว่าจะเป็นสีที่ soft แล้วก็มีความเข้มของตัวตู้จดหมายนะครับรูปแบบที่สร้างสรรค์ในตลาดตอนนี้นะครับเราคิดว่าตู้ไปรษณีย์ควรจะมีขาตั้งนะครับเราคิดว่าดีไซน์ยังไงให้ดูแตกต่างก็คือเราจะมีขาตั้งในตัวตู้นะครับแล้วยึดติดอยู่หน้าบ้านรูปแบบอื่นๆของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปทรงเลขาคณิตที่สามารถถอดประกอบได้แล้วก็แขวนตามหน้าบ้านของคุณได้นะครับรูปแบบแต่ละรูปแบบเนี่ยเราจะมีความโค้งมีความมนเพื่อที่จะให้เข้ากับรูปลักษณะของบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาหรือว่ารั้วบ้านนะครับผม
ไอเดียตู้จดหมายน่ารักน่ารักอย่างนี้ เชื่อไหมคะว่า ขายดีตั้งแต่ยังไม่ได้วางขายเลยนะคะ เอ๊ะยังไง ก็เพราะว่าเขาทำออกมาแถมให้กับลูกค้าที่มาสั่งซื้อบ้านน้องหมา จนมียอดออเดอร์ตั้งแต่ยังไม่วางขายเลยล่ะค่ะ
กลุ่มเป้าหมายโดยตอนนี้เนี่ยนะครับที่เราทำการสำรวจตลาดมานะครับก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการความแตกต่างนะครับก็คือบ้านทุกบ้านคือสามารถใช้ตู้ไปรษณีย์ได้หมดแต่บ้านทุกบ้านเนี่ยอยากจะต้องการความแตกต่างในเรื่องของรูปลักษณ์นะครับดีไซน์สีสันนี่คือกลุ่มเป้าหมายของเราสามารถที่จะมาชมที่ JJ Mall นะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ที่ 024165226 ทุกวันและเวลาครับ
สำหรับชาว SME ทั้งหลาย ถ้าอยากร่วมสโมสรกับเรา ลองปรึกษาที่สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว หน่วยงานที่ให้คำแนะนำและช่วยส่งเสริมให้ไอเดียของคุณทำเงินได้จริงค่ะ